สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อกล่อง Trueidbox นะครับอันนี้คือกล่อง Trueidbox ท่านผู้ชมเห็นไหม เข้ากับโทรทัศน์ตัวนี้นะครับทีวีตัวนี้ก็จะเป็นทีวีของ Vertex นะครับอันนี้จะเป็น ทีวีดิจิตอลนะไม่ใช่สมาร์ททีวีแต่พอเราเชื่อมกับกล่องทีวีดิจิตอลของ True ID แล้วมันก็จะเป็นเหมือนสมาร์ททีวีเลยนะครับท่านผู้ชมมันสามารถเล่นเน็ตมันสามารถดูฟุตบอลก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อให้ดูแล้วก็วิธีการตั้งค่านะครับว่ากล่อง Trueidbox ของเราเนี่ย ต้องตั้งค่ายังไงให้มันเป็นบัญชีเดียวกับในแอปพลิเคชันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อเราสมัครแพ็กเกจดูฟุตบอลผ่านแอปพลิเคชันนะครับ บางแพ็กเกจเช่นแพ็กเกจรายวันแพ็กเกจรายอาทิตย์แพ็กเกจ รายปีเนาะจบซีซั่นเนี่ยมันก็สามารถดูได้ทั้งในแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ในทีวีแล้วก็เว็บไซต์ดูได้3ที่เลยสมัครที่เดียวนะครับโอเควันนี้จะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อแล้วก็ดูผ่านกล่อง Trueidbox เนาะ หลังจากที่เราเชื่อมต่อกล่อง Trueidbox เข้ากับทีวีได้แล้วทีนี้เราก็ไปล็อกอินนะครับทำไมต้องไปล็อกอินท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหม เข้าสู่ระบบเนี่ยคือตัวนี้เราเข้ามาในกล่อง Trueidbox ก็จริงนะครับแต่เรายังไม่ได้เข้าสู่ระบบเราต้องเชื่อมต่อก่อนนะครับเราต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนใครที่มีบัญชีอยู่ใน โทรศัพท์อยู่แล้วก็เชื่อมต่อเข้าไปเลยมันจะง่ายมันจะไม่ต้องมาพิมพ์ใน รีโมทมันพิมพ์ยากเนาะ โอเควิธีการเชื่อมต่อให้ กล่อง Trueidbox เป็นบัญชีเดียวกับแอปพลิเคชัน True ID ที่มีอยู่ในมือถือนะครับท่านผู้ชมก็ กดเลื่อนเข้าไปนะครับกดเลื่อนเข้าไปด้านบนสุดแล้วก็เลื่อนขวามานะตรงนี้ เห็นไหม แล้วกดโอเค จากนั้นกดเข้าสู่ระบบ เดี๋ยวเข้าสู่ระบบบัญชีอื่นอันนี้มันเชื่อมต่อของผมอยู่ นะครับตรงนี้จากนั้นท่านผู้ชมก็ เข้าสู่ระบบด้วย QR ของ True ID ท่านผู้ชมกด จากนั้นก็จะมี QR มาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนะครับนำโทรศัพท์ของท่านผู้ชม นะครับจากนั้นก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน True ID เลยนะ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน True ID เนี่ยตรงนี้มันจะบอกเลยเข้าไปที่แอปพลิเคชัน True ID จากนั้นกดไปที่สแกนนะครับตรงนี้ จากนั้นก็สแกนเลย สแกนเฉยๆมันไม่ มาแล้วนะครับสแกนเฉยๆมันจะอ่านเองนะครับจากนั้นก็จะมี หัวข้อที่เขียนว่ายืนยันตรงนี้ท่านผู้ชมกดยืนยัน นี่นะครับเข้าสู่ระบบได้แล้วเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นบัญชีของเราเป็นบัญชีเดียวกับตัวนี้เลยนะครับ เราก็กดบันทึกเข้าไปหน่อย นะครับทีนี้เมื่อเราสมัครแพ็กเกจดูบอลที่นี่นะครับเป็นแพ็กเกจทั่วไปเนาะเป็นแพ็กเกจดูบอลพรีเมียร์ลีกทั่วไปเนี่ยท่านผู้ชมก็จะสามารถดูผ่านแอปพลิเคชันนี้ก็ได้ดูผ่านกล่อง Trueidbox ก็ได้ดูผ่านเว็บไซต์ก็ได้ดูได้3ที่เลยนะครับซึ่งมันเป็นบัญชีเดียวกันนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ point ของเราก็จะ ปรากฏขึ้นมาเลย อันนี้ 1,125 point นี่ก็จะเป็น 1,125 point นะครับ ซึ่งมันเป็นบัญชีเดียวกันนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่เราจะสมัครนะครับ ว่าเราจะสมัครแพ็กเกจดูบอลอะไร ซึ่งมันจะไม่ไปเกี่ยวกับแพ็กเกจ True Unlock นะ ไอ้ True Unlock อันนั้นมันดูฟรีเนี่ย ดูได้แค่ในมือถือนะครับ เพราะว่ามันให้ใช้เน็ตแค่ในมือถือนะครับ ส่วนตัวกล่อง Trueidbox ตัวนี้ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi มันก็ไม่สามารถดูได้นะครับท่านผู้ชม โอเค คลิปนี้ก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้นะครับสำหรับวิธีการ เชื่อมต่อกล่อง ทรูไอดี นะครับให้เป็นบัญชีเดียวกับแอปพลิเคชัน ทรูไอดี ที่มีอยู่บนมือถือนะครับ ถ้าเกิดว่าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ ส่วนคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาสมัครแพ็กเกจดูบอล ให้ดูนะครับ แล้วก็จะพาดูผ่านทีวี ซึ่งมันจอใหญ่เนาะดูแลสะใจกว่า ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะ คลิปนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ